พอดีโอ้ดูที่การขึ้น สุดยอดสุดยอด นะครับเรา ดูวิธีการขึ้นครับอุ้มเสียงเฮฟนะครับ โน่เทพเลยเทพเลยสุดยอดครับสุดยอด ครับ มาอยู่5 วันกำลังได้ถ่ายนะครับ <coughs> สุดยอดครับสุดยอด ขึ้นแก่งครับไม่ปวก <coughs> ดูครับดูครับดูครับ ลากกี้นะครับดูครับ ดู ครับ ได้ถึงวันนะครับ ได้เหี่ยวครับน้ำ ไปน้ำไต้บุญ ได้ครับปากกดขังได้จูเลยครับ ครับ ครับวันก่อนได้3.8 โลกับ2 โล เร็ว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  ครับดูครับ น้ำมันแห้งเนาะมาเนาะ ดูครับ น้ำมันแห้งนะครับ อะไรนี่นะครับดู เครื่องนี้โม้อย่างดีนะครับอย่างแห้งเนาะ ถ่ายก่อนถ่ายก่อน นะครับอันนี้หาดป๋วกนะครับ บอกเลยว่า ถ้าแบบเก่งใจนี่ ยากนะครับบอกเลย โอ้โอ้ โอ้โอ้ โอ้ลองเสียหน่อยแล้ว โอ้ยอะไรวิ่งไปนะครับรอมา5 วันแล้วนะ กำลังมีคน กล้านะครับดูครับขึ้นนี้นะครับดู ชุบ โอ้ โอ้ย ปุ๊บว้า ว้าว้า ดูครับ ดู อ๋อ ขึ้นได้ดิสุดยอดแล้วครับบอกเลย ขนาดผมยังไขกล้าเลยนะ ตอนขึ้นมาได้นะ ยังไม่ได้เหรอ ดูดู สุดยอดเนาะ โอ้กว่าจะสุดเนาะ แล้ว อันนี้น้ำลึกละ สุดยอดครับสุดยอด นะ โคตรหาโคตรหินนะ ว่า นี่รอดแล้วนะสบายแล้วนะ มันยังรอดแต่เนาะ ต้องจับก้อนหินทุก <coughs> จากแฮมได้นะ หมอกไหลโดนดำน้ำนะครับ ต้องจับก้อนหินได้ทุกก้อนนะครับ ก้อนผาทุกก้อนเลยนะ ถ้าจำไม่ได้ก็ติดเนี่ยนะ เดี๋ยวจะพักไปฟิตร่างกายก่อนนะ นะ เนาะ แต่มุ้งนี่ยังวิ่งได้นะเพราะว่าเขาจับก้อนหินได้อยู่นะครับ เห็นมีเจ้าบ้านนั่งกินอยู่นะครับมานั่งหาปลานะครับ ปลาบัได้เก็บครัวนะครับ เก็บเดี๋ยวมาเก็บเงินนะครับโอ้ตรงนี้ยากสุดแล้วครับ นี่นะครับ เนี่ยกำลังจะไปเล่นแกงนะครับ เดี๋ยวผมก็จะขึ้นเนี่ยนะครับ ขึ้นเดี๋ยวจูงขึ้นนะครับแล้วก็ลงมานะครับ ลงมานะครับ พอตอนขึ้นนี่ มันพายขึ้นมาได้นะครับ ตอนลงได้อยู่ครับ โอ้ย นะครับเราถ่ายจะบดตึงนะครับ นะ แต่ตอนลงเนี่ย จะลงนะครับ จะเล่นนะครับ ก่อนจะไปเอาป่านะครับ กำลัง จะวิทย์น้ำมานี่นะ เดี๋ยวเนี่ยติดตักน้ำนะ ตักน้ำเฮียเนาะ ขยับนี่เดี๋ยวผมจะไหลเก็บเนะ <coughs> ไหลเก็บเขานะมันเป็นยังนะครับ ท่องเที่ยวแบบอนุรักษ์นะ ดอ สมใจแล้วนะครับมาอยู่ใน5 วันกำลังได้ หูบแล้วครับกำลังได้วิดีโอนะครับ บอกเลยว่า อันซีนเมืองน่าน อันนี้ลำน้ำน่านนะครับแยกเป็นสองสายมง ห้วยปวกนะมีความเนาะ ผงร้อนเนาะ จะเอาน้ำให้เงี้ย พอปลาที่ได้นะครับเก็บไว้นะครับ แต่ปลาได้ สมัครปลาตายเขาจะไปเก็บนะ แต่ปลาเป็นนะ เฮ้ย อะไรเนี่ย มันปลานะไปใจนะ มันว่าความรอบแล้ว นะ เล่นโหดได้เล่นของแฟนนะ กระโดดลงเฮียแล้วแข้งเกิกอยู่แล้ว นะปลามันจะที่ไว้นี่คือปลาเป็นนะครับปลาหมูปลาเนี่ยครับ ปลาที่เขาใจใส่ในนะ หันก็เนี่ย โอ๊ย โดด โอ้ตายแล้วนะแต่ถ้าปลาเก็ตเนี่ยเอาไว้ไม่ได้นะครับแต่มันตายนะครับ นะ เก็บ ได้มาคืนเนี่ยครับ นี่ปลาหมุดตัวนะปลาหมุดน้อย เดี๋ยวครับปลา แว่นมันชอบเน่าก็เลยแต่ว่าเราต้องเก็บไว้นะ โอ้น้ำคนละ จะปลาหมุดได้ก่อน โอ้ตัวใหญ่อยู่นะโอ้ยบอันนี้นะ โอ้ไม่ได้นะ มันแห้งนะ ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวก่อน ครับมีมากี่ตัวนะครับเอาใหม่โอ้ยเอามา เสียหายตัวมันนะโอ้ย ไป ปิดน้ำ ตอนนี้ก็ได้ตัวนะ แถวนี้ปลาตัวน้อยนะครับมงนี่นะเอาหนึ่งแต่น้อยเนาะ นี่3 เซนกับ6 เซนเนาะ ปลาเนี่ยอ๋อเนี่ยปลาหมุดอ่ะ พอนะปลาหมุด ใส่นี่นะครับ เนี่ยตัวนะครับโอ้เดี๋ยวก่อนไปเรื่องแกง โอ้ย นะครับนี่โอ้ย นี่วิถีชาวบ้านนะครับเนาะ ปลาหมูสดๆนะครับเดี๋ยวอาจจะไปขายปะทอง ออกดอยบ้างออกไปขายของนะครับ ไปขายปลาขาย ไปเติมแบตนะครับ นี่นะครับพอแล้ว ปิดน้ำครับขอบครับ